สวัสดีผู้ปกครองและสวัสดีเด็กๆนักเรียนทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนครูหลิมค่ะ วิชาที่เราจะเรียนวันนี้คือวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม หน่วยการเรียนรู้ที่สอง เรื่องการบวกและการลบจำนวนนับไม่เกินหนึ่งแสนนั่นเองเรื่องที่เราจะเรียนวันนี้คือการหาผลลบโดยการตั้งลบที่ตัวตั้งไม่เกินหนึ่งแสนที่มีการกระจายมากกว่าหนึ่งหลักนั่นเอง จุดประสงค์การเรียนรู้ เพื่อให้นักเรียนสามารถหาผลลบโดยการตั้งลบที่ตัวตั้งไม่เกินหนึ่งแสนที่มีการกระจายมากกว่าหนึ่งหลัก นี้ให้นักเรียนช่วยกันหาคำตอบไปเขียนลงในสมุดนะคะ ข้อที่หนึ่ง แปดหมื่นหกร้อยสี่สิบสาม ลบด้วยหกหมื่นหก หกหมื่นหกพันสองร้อยสามสิบนะคะ ข้อที่สอง หกหมื่นหกพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ลบด้วยสามหมื่นห้าพันสี่ร้อยสิบเอ็ด อ่านี่ให้นักเรียนลองฝึกทำลงในสมุดนะคะ ทีนี้ครูก็จะมีเฉลยให้นักเรียนนะคะ ข้อที่หนึ่ง ประโยคสัญลักษณ์ แปดหมื่น แปดหมื่นหกร้อยสี่สิบสาม ลบด้วยหกหมื่นหกพันสองร้อยสามสิบนั่นเองค่ะ ขั้นตอนแรกมาดูวิธีทำ เราก็เอาแปดหมื่น แปดหมื่นหกร้อยสี่สิบสามตั้ง ลบด้วย หกหมื่นหกพันสองร้อยสามสิบนั่นเองเห็นไหมคะ ทีนี้เราก็มาลบที่หลักหน่วยก่อน หลักหน่วยก็คือเลขสามกับศูนย์ สามลบศูนย์ได้สามต่อไปหลักร้อยหลักสิบ สี่ลบสามเหลือหนึ่งต่อไปหลักร้อยหกลบสองเหลือสี่หลักพันนี้หลักพันศูนย์ลบหกศูนย์ลบหกไม่ได้ต้องไปยืมที่หลักหมื่นไปยืมแปดนะคะแปดโดนยืมโดนยืมไปหนึ่งก็จะเหลือเจ็ด อ่าทีนี้เรากลับมาดูที่หลักพันยืมเข้ามาแล้วก็จะมีค่าเท่ากับสิบเห็นไหมคะสิบลบหกเหลือสี่หลักหมื่น หลักหมื่นโดนยืมไปใช่ไหมคะก็เหลือเจ็ด เจ็ดลบหกเหลือหนึ่ง ข้อนี้ก็ตอบ หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยสิบสาม นั่นเองเห็นไหมคะ นี้มาดูข้อที่สองประโยคสัญลักษณ์เหมือนกัน หกหมื่นหกพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ลบ สามหมื่นห้าพันสี่ร้อยสิบเจ็ด เท่ากับสี่เหลี่ยม วิธีทำ เอา หกหมื่นหกพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ลบด้วย สามหมื่นห้าพันสี่ร้อยสิบเจ็ด นั่นเอง นี้เราก็มาดูลบที่หลักหน่วย ศูนย์ลบเจ็ดไม่ได้ก็ต้องไปทำอะไรคะ ยืมเก้าที่หลักสิบ ยืมมาหนึ่ง ส่วนตัวนี้ก็จะมีค่าเป็นสิบ สิบลบเจ็ดเหลือ สาม ต่อไปที่หลักสิบ สิบเมื่อกี้โดนยืมไปหนึ่งก็จะเหลือแปด แปดลบหนึ่งเหลือ เจ็ดเห็นไหมคะ ต่อไปที่หลักร้อย เจ็ดลบสี่เหลือ สาม เห็นไหมคะ ต่อไปหลักพัน หกลบห้าเหลือหนึ่ง หลักสุดท้าย หกลบสามเหลือสาม ข้อนี้ก็ได้คำตอบก็คือ สามหมื่นหนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบสาม นั่นเอง เห็นไหมคะ เยี่ยมมาดูการหาผลลบโดยการตั้งลบที่มีการกระจายที่มากกว่าหนึ่งหลักเห็นไหมคะ ข้อที่หนึ่ง เรามาดูข้อที่หนึ่ง สี่หมื่นเจ็ดพันสามร้อยลบ หกพัน สามร้อยแปดสิบแปด เห็นไหมคะ ดูวิธีทำขั้นที่หนึ่ง ลบในหลักหน่วย ตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบ จึงมีการกระจายหลักสิบไปหนึ่งสิบหรือสิบหน่วย สิบหน่วยลบด้วยแปดหน่วยได้สองหน่วยเห็นไหมคะ แล้วก็ตั้ง ที่หลักเอา สี่หมื่นเจ็ด สี่หมื่นเจ็ดพันสามร้อย ตั้งลบด้วย หกพัน สามร้อยแปดสิบแปด นั่นเอง ขั้นที่หนึ่งเขาบอกว่าให้ลบที่หลักหน่วย ศูนย์หน่วย เห็นไหมคะ ก็จะมีค่าเป็น ยืมเก้าที่หลักสิบมาเห็นไหมคะ หลักหน่วยนี้ก็จะมีค่าเป็นสิบ สิบลบแปดเหลือสองนั่นเอง ขั้นที่หนึ่งเห็นไหมคะ ลบในหลักหน่วยก่อน ต่อไป ขั้นที่สอง ลบในหลักสิบ ลบในหลักสิบตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบ จึงกระจายจากหลักหน่วยเป็นหนึ่งร้อยหรือหนึ่งสิบ เก้าสิบลบด้วยแปดสิบได้หนึ่งสิบเห็นไหมคะ นี้เราก็ดูที่หลักสิบเห็นไหมคะ ที่หลักสิบโดนยืมไป ศูนย์ลบแปดไม่ได้ต้องไปยืมในหลักร้อย ต้องไปยืมสามมาเห็นไหมคะ อ่า ต่อไปเรามาดูที่ขั้นตอนต่อไปเห็นไหมคะ อ่ะ อันนี้หลักสิบ หลักสิบ หลักร้อยเห็นไหมคะ ทีนี้หลักสิบ ศูนย์ลบแปดไม่ได้ ต้องมายืมที่หลักร้อย อ่า เก้า ลบแปดเหลือหนึ่งนั่นเอง เห็นไหมคะ ต่อไปขั้นที่สาม ลบในหลักร้อย ตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบ จึงกระจายหลักพันไปหนึ่งพันหรือสิบ สิบ สิบสองร้อย ลบด้วยสามร้อย ได้เก้าร้อยนั่นเอง เห็นไหมคะ ดูที่หลักร้อย อ่ะ ทีนี้สามตัวนี้ โดนยืมไป ก็เหลือสอง สองลบสามไม่ได้ ต้องไปยืมที่หลักพันเห็นไหมคะ ต้องไปยืมที่หลักพัน หลักพันจากเจ็ดโดนยืมมาหนึ่งก็จะเหลือหก ยืมมาเป็นสิบสอง สิบสองลบสามเหลือ เก้านั่นเอง เห็นไหมคะ อันนี้คือหลักร้อย ลบในหลักร้อยในขั้นที่สาม อ่า ต่อไปขั้นที่สี่ ลบในหลักพัน หกพัน ลบด้วยหกพัน ได้ศูนย์พัน ได้ศูนย์พัน แต่ เห็นไหมคะ ได้ศูนย์พัน ไปขั้นที่ห้า ลบในหลักหมื่น สี่หมื่น ไม่มีตัวลบ ได้สี่หมื่น แล้วก็ดึงสี่ลงมา ข้อนี้เราก็จะตอบ สี่หมื่นเก้าร้อยสิบสอง นั่นเอง อ่ะ ทีนี้เรามาดูสรุป การลบจำนวนสองจำนวนโดยการตั้งลบ ทำได้โดยเขียนเลขโดดในหลักเดียวกันให้ตรงกันแล้ว จึงนำจำนวนในหลัก เดียวกันมาลบกันนั่นเอง ถ้าจำนวนในหลักใดของตัวลบน้อยกว่าจำนวนในหลักนั้นของตัวลบ ต้องกระจายจำนวนของตัวตั้งจากหลักถัดไปมาทางซ้ายมารวมกับ จำนวนในหลักนั้นแล้วจึงลบกันได้นั่นเองเห็นไหมคะ จบแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่ในบทเรียนต่อไป ก็นักเรียนอย่าลืมทำใบงานที่คุณครูแจกไปให้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ